วันนี้ทำ วันนี้ทำข้าวต้มกินนะครับไม่ค่อยสบาย นะครับ นี่ใช้ข้าวกล้องนะครับกขสี่สาม กระดูกหมูอ่อนนะครับ นี่พริก พริกไทยกระเทียม สูตรผมง่ายๆนะครับก็จะต้อง รวนน้ำมันก่อน ใครรักสุขภาพก็น้ำมันรำข้าวนะครับ ส่วนผมใช้น้ำมันถั่วเหลือง ไม่รู้ดีป่ะ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ เปิดไฟอ่อนๆพอนะครับ เดี๋ยวจะเอา กระเทียมพริกไทยลงนะครับสักครู่นะครับ เบาๆนะครับ ไฟเบาๆนะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูนะครับ ใส่ที่โครงหมูนะครับที่เราจะทำ รวนให้สุกเลยนะครับ จริงๆมันต้องมีรากผักชีนะใช่ไหมรากผักชี เราจะแก้คาวมันนะครับเลยเอามารวน เดี๋ยวเราใส่ข้าวต้มนะครับ ข้าวนี่ซาวผึ่งให้ดีเลยนะครับแค่นี้แห้งๆร่วนๆ นี่เป็นข้าวกล้องกขสี่สามนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ค้างหม้อแป๊บนะครับ รวนเลยนะครับคลุกเคล้าเลยนะครับ ให้ข้าวร่วนๆน้ำหอมเลยนะครับ ผมเห็นข้าวเขาแข็งนะครับผมเลยรู้สึกว่าทำข้าวต้มน่าจะ น่าจะ work เดี๋ยวจะให้ ครับเดี๋ยวรวนก่อนนะครับ แล้วก็จะโกยใส่หม้อเดิมนะครับหม้อนี้ นะครับแล้วเราจะต้มแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ใส่น้ำไป มันผมจะใช้ข้าวเยอะไปเลยนะ แล้วก็เปิดไฟนะครับใช้ไฟอ่อนที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝานะครับ แค่นี้นะครับรอเสร็จเนี่ยเราก็ทานได้นะครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองทำดูแล้วกันครับตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับแค่นี้ก่อนครับผม